เปรียบเทียบระหว่างหมอไป๋กับเทพไม้นาฮิดะใน C0 เนี่ยใคร buff ทีมได้ดีกว่ากัน คลิปนี้อาจจะมีตัวเลขนิดหน่อยแต่ว่าสรุปมาฝากกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาว่าด้วยตัวละครอย่างคุณหมอเปยซูนะครับจากบูบูฟาร์มาซีแล้วก็นี่เลยนาฮิดะจากซูเมรุครับผมสองตัวละครนี้เนี่ยคนถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าเปิดตัวไหนดีเนาะแล้วก็ตัวไหนดูแบบเอาไป buff ทีมเอาไปใช้งานได้คุ้มค่ากว่ากันครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับอย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับแล้วก็จะบอกว่า RICHMAN SHOP เนี่ยเขาลดราคาโดยรวมนะครับทุกแพ็คเลยเรียบร้อยแล้วนะครับไปเช็คราคากันสักหน่อย แล้วไปเติมกับเขากันนะครับกลับมาที่คุณหมอไปแล้วก็นาฮิดะของเรานะครับผมโดยในตอนเริ่มต้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผม status ที่เรากำลังจะดูและเปรียบเทียบกันในคลิปนี้นะครับผมก็คือคุณหมอที่เลือดเกิน 50,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งจะมีพรสวรรค์ติดตัวของคุณหมอ 1 อันครับผมที่เลือดทุกๆ 1,000 หน่วย และก็ไม่เกิน 50,000 นะครับผมจะถูกเปลี่ยนตัวนี้นะครับมาเป็นความเสียหายของปฏิกิริยาตระกูลติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบานแรงขึ้น 2% ครับผมแล้วก็ตระกูลอย่างบีบอัดแพร่ขยายนะครับผมแรงขึ้น 0.8% ครับเป็นระยะเวลา 6 วินาทีหลังจากที่เราเนี่ยได้รับการ heal จากของเกราะของสกิล ulti เวลาแตกออกเนาะโดยภาพรวมเนี่ยก็คือจะ buff ได้เกือบตลอดเวลานะครับผมแล้วมันห้ามเกิน 50,000 หน่วยนั่นหมายความว่าเราจะคูณ 50 เข้าไปนะครับตัวของคุณหมอเองเนี่ยจะ buff ปฏิกิริยาตระกูลแรกนะติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบานเนี่ยแรงขึ้น 100% นะครับอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดแล้วก็อีกกลุ่มของปฏิกิริยาชุดหนึ่งนะครับก็คือตระกูลบีบอัดเนาะตัวนี้จะแรงขึ้นอยู่ที่ 40% นั่นเองเอา 50 คูณกับ 0.8 ครับส่วนนาฮิดะนะครับผมที่เราจะมาเปรียบเทียบในคลิปนี้เราก็ทำชำนาญธาตุเนี่ยเกิน 1,000 หน่วยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยนาฮิดะเนี่ยก็จะมีพรสวรรค์ติดตัวเช่นเดียวกันครับที่จะเปลี่ยนค่าชำนาญธาตุ 25% ของตัวเองให้เป็นค่าชำนาญธาตุให้กับตัวละครที่อยู่ในสนามณตอนนั้นเวลาเรากดใช้สกิล ulti ไปครับโดยเขาก็จะได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 250 หน่วยนั่นเองครับทีนี้คำว่าค่าชำนาญธาตุ 250 กับตัวของ buff ปฏิกิริยา 100% กับ 40% อันไหนแรงกว่าครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบของคำถามนี้เราจะมาหากันในคลิปนี้นั่นเองครับซึ่งเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเวลาเราเนี่ยกดที่รายละเอียดนะครับผมแล้วก็เวลาเราเห็นค่าคำว่าชำนาญธาตุตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปได้อีก1 step นะครับพอคลิกเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการเขียนบอกอยู่ครับว่าค่าชำนาญธาตุ 1,051 หน่วยของผมเนี่ยจะส่งผลให้ปฏิกิริยาต่อไปนี้แรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างครับซึ่งถ้าเรามาโฟกัสที่ตัวของปฏิกิริยาที่คุณหมอ buff ได้เนาะตระกูลติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบานนะครับผมตอนนี้ของนาฮิดะชำนาญธาตุ 1,000 แรงขึ้น 551% ครับส่วนปฏิกิริยาที่เป็นตระกูลบีบอัดแพร่ขยายแรงขึ้น 133.4% ครับ อันนี้คือชำนาญธาตุ 1,000 นะ ทีนี้ครับเราเนี่ยจะเอาไป buff ให้กับตัวละครอื่นๆครับผม เราจะมาลองดูกัน โดยตัวละครที่ผมเนี่ยจะทดสอบในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาตัวละคร 3 ตัวนี้ครับ ซึ่งมีค่าชำนาญธาตุน้อยกลางแล้วก็สูงมากๆนะครับผมมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดู อย่างยาเอะนะครับจะมีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 179 ครับ อัลไฮทัมจะอยู่ที่ 517 แล้วก็คาซึฮะจะอยู่ที่ 1,056 ครับโดยค่าชำนาญธาตุของแต่ละตัวละครนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูอีก step หนึ่ง อย่างตอนนี้นะครับ ยาเอะค่าชำนาญธาตุ 179 ติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบานนะครับผมก็จะอยู่ที่ 131.2% แล้วก็ตระกูลบีบอัดแพร่ขยายอยู่ที่ 64.8% ครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาหมอมา buff นะครับ หมอเนี่ยก็จะบวกไปตรงๆเลยครับ 100% ครับผม แล้วก็ตัวของบีบอัดแพร่ขยายก็จะบวกไปตรงๆเลยครับ 40% แต่ถ้าเป็น buff ชำนาญธาตุจากนาฮิดะนะครับผม 250 หน่วยในตัวของสกิล ulti เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่ได้บวกตรงๆ เพราะว่าชำนาญธาตุในแต่ละระดับนะครับผมที่เป็นน้อยกลางแล้วก็สูงเนี่ยจะมีตัวของเปอร์เซ็นต์ที่บวกเพิ่มเข้ามาที่แตกต่างกันครับ โดยผมเนี่ยจะได้ทำการจดตัวของค่าชำนาญธาตุนะ แล้วก็ปฏิกิริยาตระกูลมะเฟืองกับปลุกเร้านะครับผมไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่าเริ่มต้นนะ อย่างอัลไฮทัมเนี่ย517 หน่วยนะครับผมก็อยู่ที่ 328% กับ 150% ส่วนพอเราเอาค่าชำนาญธาตุเนี่ยคูณ 2 เข้าไปเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นแบบจาก 500 ไปเป็น 1,000 นะ แต่เราจะสังเกตว่าปฏิกิริยาทั้งมะเฟืองและปลุกเหลาเนี่ยมันไม่ได้คูณ 2 ไปด้วยนะครับผมมันก็จะบวกมาประมาณ 1 เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง buff ด้วยนาฮิดะดูนะครับผมมาลองกันครับ กดสกิล ulti ไปแบบนี้ครับผมนี่แล้วก็สลับมาเป็นยาเอะแบบนี้ครับ ลองดูค่าชำนาญธาตุที่บวกเข้ามานะครับก็คือ 250 หน่วยตรงๆนะครับ ซึ่ง 429 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปคลิกเข้าไปดูนะเปอร์เซ็นต์ที่บวกเข้ามานะครับก็กลายเป็น 282 กับ 131 แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาตัวเลขตรงนี้ไปจดสำหรับทั้ง 3 ตัวละครนะครับผมก็จะออกมาเป็นหน้านี้เลยครับผม ซึ่งหลัง buff นะครับของยาเอะอัลไฮทัมแล้วก็คาซึฮะเนี่ยค่าชำนาญธาตุเนี่ยก็จะอยู่ที่ 429 767 แล้วก็ 1,346 แล้วตัวของปฏิกิริยาที่มันบวกเข้ามาเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีจุดบวกที่ไม่เท่ากันครับยาเอะเนี่ยบวกถึง 150% กับ 66% นะครับผมอัลไฮทัม 114% กับ 44% แล้วก็ตัวละครอย่างคาซึฮะจะอยู่ที่ 71% แล้วก็ 25% ครับจะสังเกตว่าหมอของเรานะครับผมจะสามารถ buff ไอ้ตัวเลขเขียวๆด้านล่างเนี่ยได้ 100 กับ 40% อ้าวแปลว่าหมอของเราเนี่ยจะ buff ได้บางตัวคุ้มบางตัวไม่คุ้มครับโดยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมจะสามารถเขียนหรือว่าวาดออกมาเป็นกราฟได้แบบนี้ครับทางด้านซ้ายเป็นปฏิกิริยาตระกูลปลุกเร้าทางด้านขวาเป็นตระกูลมะเฟืองนะครับผมสีชมพูเป็นคุณหมอเปยซูแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นนาฮิดะนะครับให้ทุกคนมองกราฟนี้ง่ายๆครับว่าถ้ากราฟไหนอยู่บนนะครับผมแปลว่ากราฟนั้นชนะนะค่าชำนาญธาตุตามด้านล่างครับผม พูดง่ายๆก็คือจุดตัดจะมีอยู่จุดหนึ่งครับ นั่นคือจุดที่คุณหมอเนี่ยจะเริ่มดีกว่านาฮิดะครับผม โดยตระกูลปลุกเร้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 600 หน่วยนะครับ แล้วก็ตระกูลมะเฟืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700 หน่วยด้วยกัน พอเห็นกราฟทุกคนเริ่มจะรู้สึกว่าโอ้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็เลยสรุปมาฝากกันอีกหนึ่งที่สรุปในสรุปเลยครับ โดยภาพรวมของตัวละครอย่างคุณหมอเป่ยซูแล้วก็นาฮิดะแล้วนะครับผม จากกราฟนี้ทั้งหมดนะครับผม คุณหมอเปยซู C0 กับนาฮิดะ C0 เนี่ยหมอเนี่ยจะมีความคุ้มค่ามากกว่าครับ เมื่อเราเอาไป buff กับตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุสูงประมาณ 600 กับ 700 นะครับผมขึ้นอยู่ปฏิกิริยา หรือถ้าจำง่ายๆเลยครับ ก็คือประมาณสัก 650 หน่วย คุณหมอจะเริ่ม buff ได้ดีกว่า อันนี้เน้นย้ำหนึ่งอย่างนะครับว่าณ C0 นะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าคนนี้ดีกว่าเมื่อชำนาญธาตุเท่านู้นเท่านี้นะครับผม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริง ๆ ครับ อย่างเช่นการติดไม้ของคุณหมอเนี่ยก็จะมีความเดี่ยวมากกว่านาฮิดะจะมีความกลุ่มมากกว่านะครับผม แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยของคุณหมอก็จะไม่มีเลย ส่วนนาฮิดะเนี่ยเขาก็จะมีความรุนแรงด้วย skill ของเขาเองอยู่แล้วประมาณหนึ่งครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือในส่วนของโล่ heal ที่นาฮิดะไม่มีแต่ว่าหมอมีนะครับผม ซึ่งการ heal เนี่ยคือแบบของคุณหมอคือ heal เหลือๆ heal เฟือๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกไม่ได้ซะทีเดียวครับว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนเนาะ มันอาจจะขึ้นอยู่กับแบบว่าทีมที่เรากำลังเล่นอยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราว่ากันด้วยเรื่องของเปอร์เซ็นต์แล้วก็กราฟไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่อยากให้ทุกคนสังเกตหนึ่งอย่างครับว่าแม้ว่าตัวของเปอร์เซ็นต์ปฏิกิริยาธาตุเนี่ยมันจะมีความสูงกว่าหรือว่ามากกว่า แล้วถ้าเกิดว่า 40% 100% แบบนี้ครับ เวลามันออกมาเป็น damage เนี่ยมันเพิ่มขนาดไหน เราลองไปทดสอบ damage กันครับ โดยเราจะทดสอบทั้งหมด 2 ทีมนะครับผมมาเริ่มกันที่มะเฟืองกันก่อนเลย ผมเนี่ยจะใช้ตัวละคร Traveler นะครับ มีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 1025 ครับผม ซึ่งถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์งอกเงยเนี่ยจะอยู่ที่ 542%นะครับ แล้วลองเอาไปปิดปฏิกิริยาธาตุนะครับผม จะได้ damage มะเฟืองอยู่ที่ 19,990 ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอานาฮิดะมา buff นะครับผม นาฮิดะ buff นะครับผมบวก 250 หน่วย บวกขึ้นมาเป็น 622.9% ซึ่งมันจะเพิ่มมาประมาณ 80%นะครับผมสำหรับตัวของ damage มะเฟืองตัวนี้ ลองไปดู damage กันครับ damage มะเฟืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ 23,011 นะครับผม ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ กรณีที่เอาหมอมา buff ครับ ซึ่งหมอเนี่ยอย่างที่เราคุยกันว่าหมอเนี่ยจะ buff ได้ดีกว่าตอนที่ตัวของค่าชำนาญธาตุเนี่ยมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมอจะบวกถึง 100%ด้วยกันนะนาฮิดะ 80 หมอ 100% damage ที่ได้นะครับ อันนี้จะดูยากนิดนึง แต่ว่าเรา capture มาให้ทุกคนดูนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 23,512 ครับผม ซึ่งมันจะต่างกับ damage นาฮิดะเนี่ยประมาณ 500 ครับ 20%ทุกคนได้ damage เพิ่มมาประมาณ 500 เท่านั้นในมะเฟืองธรรมดานะครับ เห็นไหมครับว่า damage เนี่ยไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะ 80%เพิ่มจาก 20,000 มาเป็น 23,000 บวกมาประมาณ 3,000 แล้วก็บวกไปอีก 20%กลายเป็น 23,500 แบบนี้กรณีที่เป็นคุณหมอครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมสำหรับกลุ่มที่เป็นสายปลุกเร้ากันบ้างนะครับผมสายปลุกเร้าเนี่ยผมจะเอายาเอะนะครับมีชำนาญธาตุอยู่ที่179มาตีปกตินะครับผมโดย damage แบบบีบอัดนะครับผมจะอยู่ที่ 1810 นะ หลังจากนั้นครับเราเอานาฮิดะมา buff ครับผมบวก damage ขึ้นไปชำนาญธาตุ250 หน่วยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะบวกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 66% นะครับผมตัวนี้นะชำนาญธาตุน้อยนาฮิดะจะ buff ได้ดีกว่าหลังจาก buff แล้วนะครับ damage บีบอัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 13,205 ครับผม ส่วนคุณหมอของเรานะครับสามารถ buff ปฏิกิริยาตัวตระกูลบีบอัดอยู่ที่ 40% สูงสุดนะครับผมก็จะอยู่ที่ 12,341 ครับ ซึ่งความต่างเนี่ยก็จะต่างกันอยู่ที่ 864 หน่วยเนาะของ damage ครับผม หลังจากที่เราได้เห็นทั้ง2 damage เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากจะให้สังเกตหนึ่งอย่างครับว่าถ้าเราย้อนกลับมาที่กราฟเนาะในช่วงปลายนะครับตอนที่คุณหมอดีกว่านาฮิดะนะครับผมจะสังเกตว่าตัวของปลายมันจะแคบนะครับผมซึ่งตรงนี้มันแสดงถึงความว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นแม้ว่าจะดีกว่าก็จริงแต่ว่าไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับในขณะที่ในช่วงต้นเนี่ยตัวของค่าชำนาญธาตุค่อนข้างเห็นผลนะครับผมอันนี้ถ้าเอาจริงๆผมแอบเชียร์ไปทาง buff ของนาฮิดะมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงๆเราย้อนกลับมาที่หน้าของการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะต้องไปดูเรื่องของการติดไม้เรื่องของ damage อะไรต่างๆครับแล้วก็ขายของให้หมออีกหนึ่งอย่างครับตัวละครอย่างหมอเนี่ยฮิวแบบอลังการจริงๆนะทุกคนคือเขาฮิวแบบเอาชีวิตรอดได้จริงๆอ่ะนี่คือข้อดีมากๆของคุณหมอเลยครับตัดเรื่อง buff เรื่องอะไรออกปุ๊บเรื่องของฮิวอย่างเดียวผมว่าหมอเนี่ยโอ้โหใช้งานได้เหลือเฟือมากๆเลยครับและถ้าเราพูดในเรื่องของการ buff นะครับผมสุดท้ายเลยนี้นะครับมันจะมีอีกหนึ่งจุดที่จะทำให้นาฮิดะเนี่ยฉีกออกไปจากตัวของคุณหมอไปอย่างไกลมากๆเลยก็คือกลุ่มดาวที่2นั่นเองครับกลุ่มดาวที่2ของนาฮิดะเนี่ยจะทำให้ตัวของมะเฟืองนะครับมีโอกาส cri อยู่ที่ 20% ความแรงเนี่ยจะอยู่ที่ 100% อันนี้นะครับแอบขี้โกงเลยเมื่อกี้ที่เราสังเกตกันนะครับมะเฟืองพอเราบวกมาประมาณ 100% เนี่ย damage ที่ได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแบบจาก 20,000 กลายเป็น 23,500 บวกมาประมาณ 3,500 แต่ถ้าเป็นบวกความแรง cri 100% แบบนี้นะครับผมมันจะคูณ 2 ทันที สมมุติว่า damage ต้นเป็น 20,000 ก็จะคูณไปเลยครับเป็น 40,000 ทันทีครับกลุ่มดาวที่ 2 นี้ค่อนข้างขี้โกงระดับหนึ่งเลยครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มตัวของ damage ตระกูลบีบอัดแพร่ขยายนะครับผมอันนี้ก็จะมีการเรื่องของการลดค่าป้องกัน 30% ครับถ้ามี C2 แล้วก็นาฮิดะจะกินขาดเลยนะครับเรื่องของการ buff แล้วก็ตัวละครอย่างนาฮิดะเนี่ยก็ยังสามารถทำ damage เสริมให้กับทีมได้ด้วยเนาะอันนี้ก็แอบเชียร์ทางนาฮิดะนิดนึงครับแล้วฝั่งคุณหมอล่ะคุณหมอไม่ดีหรอหมอเนี่ยก็มีสิ่งที่นาฮิดะทำไม่ได้นะครับผมก็คือ ในเรื่องของเกราะแล้วก็ฮิวนั่นเองครับผม ถ้าให้ผมเลือกจริงๆ ระหว่างนาฮิดะกับเปยซูนะครับ ผมคิดว่าทั้ง 2 ตัวมีประโยชน์มากๆทั้งคู่ครับผม กรณีนาฮิดะเนี่ยทีมเราเนี่ยก็อาจจะต้องมีตัวละครเอาชีวิตรอดแล้ว มีตัวละครฮิวหรือเกราะเรียบร้อยแล้ว แต่คุณหมอของเรานะครับก็อาจจะใส่ไว้ในทีมที่เรายังไม่มีตัวละครโล่หรือว่าฮิวแล้วก็มีการบวก buff ได้อีกนิดหน่อย damage จากคุณหมออีกนิดหน่อยด้วยครับถ้าเราเอามาจัดทีมนะครับ กรณีคุณหมอเนี่ยผมจะเชียร์ให้อยู่ในทีมตระกูลแบบปลุกเร้าแพร่ขยายบีบอัดนะครับ ส่วนมะเฟืองเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นกัน แต่อยากให้ไปอยู่ในตระกูลมะเฟืองที่เราไปต่อเป็น Hyper Bloom หรือว่าเบ่งบานครับ ไม่ใช่มะเฟืองเฉยๆ ก็คือไม่เอาเขาเนี่ยเป็นตัวปิดปฏิกิริยานั่นเองครับ ส่วนกรณีอย่างนาฮิดะนะครับผมก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2 ทีมเลยครับผม เรื่องของการปิดปฏิกิริยาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวละครสายชำนาญธาตุก็ไปได้หมดเลยครับ ส่วนในเรื่องของการติดไม้อะไรต่างๆ ก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆ จะเลือกตัวละครอะไรกันเอ่ย ระหว่างเปยซูหรือนาฮิดะอยู่ทีมไหนกันนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับการตัดสินใจในการเปิดตัวละครต่อไปในอนาคตของเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 109,421 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็คุณหมอ แล้วก็นาฮิดะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.